กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ เรากลับมาคุยกันต่อค่ะเมื่อสักครู่เราคุยกันไปแล้วถึงภาพรวมๆกว้างๆนะคะ ให้เรารู้จักกับธุรกิจประกันกันมากขึ้นนะคะ และอย่างนี้นอกจากเรื่องสิ่งที่ทำให้ธุรกิจประกันขยายตัวที่บอกไป ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจของคนที่มากขึ้นนะคะ รวมถึงการสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์มากขึ้นและความหลากหลาย เกี่ยวข้องกับธุรกิจไอเศรษฐกิจในปัจจุบันด้วยไหมคะมันดีขึ้นเลยทำให้คนรู้สึกว่า
เกี่ยวนะครับ
อยากจะ
เกี่ยวนะครับเกี่ยวจริงๆเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนตอนต้นเนี่ยว่าถึงแม้จะมองว่าไม่ใช่เป็นปัจจัยต้นๆของความต้องการของคนเนี่ยนะครับแต่ว่าจริงๆก็ถือว่าวันนี้เนี่ยพอความเข้าใจมากขึ้นอะไรมากขึ้นเนี่ยนะครับก็คนก็ให้ความสำคัญมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจเกิดมีการถดถอยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถามว่ามีประเด็นไหมมี
อืม อืม อืม
มีแน่นอนเนี่ยนะครับแต่ด้วยระบบของประกันชีวิตนะครับคุณแอนมันเป็นระยะเวลาที่ยาวเพราะฉะนั้นประกันชีวิตเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนว่าเป็นเหมือนการออมเงิน
ค่ะ อ่า
พอปีที่สองต้นไปเนี่ยนะครับเป็นต้นไปเนี่ยก็เริ่มมีการที่ว่าการที่คิดในเชิงของดอกเบี้ยสำหรับเฉพาะเบี้ยส่วนออมขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะครับว่าประกันชีวิตเนี่ยประกอบไปด้วยสามส่วนหนึ่งคือค่าใช้จ่ายสองคือเรื่องของเรียกว่าเป็นอัตรามรณกรรมเวลาเราทำเบี้ยประกันเนี่ยก็คือว่าคนไทยเนี่ยอายุยืนเท่าไหร่หญิงและชายเก็บทุกๆสิบปีนะครับของคนไทยที่มีประกันนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แล้วก็สามก็คือว่าส่วนออมไอ้ตัวออมเนี่ยก็แล้วแต่ว่าบริษัทประกันเนี่ยจะใช้ในการที่ว่า pricing ดอกเบี้ยเท่าไหร่
อืม
เนี่ยนะครับเฉพาะเบี้ยสุดตรงนี้นะครับซึ่งในกฎหมายเนี่ยห้ามต่ำกว่าสาม
อืม
นะครับก็ก็คือที่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจถดถอยมีเรื่องของประเด็นของดอกเบี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถามว่ามีมีประเด็นกับ
ค่ะ
การคิด pricing ไหม
ธุรกิจตัวตัวนี้ไหมอืม
มีบ้างแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าประกันชีวิตนี่ผ่านไซเคิลมาเป็นระยะเวลายาวเนี่ยนะครับแต่ในเงินในเชิงของผู้บริโภคเนี่ยถามว่ามีประเด็นไหมผู้บริโภคก็อาจจะมองว่า
อืม
อาจจะขอหยุดชำระเบี้ยไปในปีนี้หน่อยแต่ด้วยระบบของประกันชีวิตที่บอกว่าไอ้ตัวเบี้ยส่วนออมเนี่ยมันเก็บไปเรื่อยๆเรียกว่าเป็นมูลค่าเงินสด
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในสัญญากรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยจะเขียนไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าในปีไหนที่ลูกค้าอาจจะเรียกว่าไม่มีเกิดเกิดขัดสนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหรือแม้แต่ว่าไปอยู่ต่างประเทศในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
automatic ทันทีอนุมัติก็คือว่าเงินมูลค่าเงินสดเนี่ยจะถูกดึงมาเป็นการชำระเบี้ยเพื่อว่าให้กรมธรรม์เนี่ยยังมีผล
อืม
ตามเจตนารมณ์ที่ลูกค้าต้องการตั้งแต่ต้นอยู่
ก็คือเพิ่มความสะดวกให้ด้วยถูกไหมคะ
สะดวกครับและลูกค้าค่อยกลับมาชำระที่หลังได้เนี่ยนะครับ
อืมคือเรียกได้ว่าความ ความอ่อนไหวของธุรกิจที่มีที่ที่มีต่อพวกเศรษฐกิจเนี่ยมีบ้างแต่ไม่มาก
ไม่มากครับไม่มาก
ถูกไหมคะเอาอย่างนี้ตะกี้เรากลับมาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้ที่ค้างเอาไว้เรื่องของช่องทางการขายปัจจุบันความหลากหลายของช่องทางการขายเยอะขึ้นไปธนาคารก็จะเห็นว่า ขายค่อนข้างเยอะประกันในธนาคารนะคะแต่ทีนี้ถามหลายๆคนก็ถามเหมือนกันว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยเวลาเราไปซื้อกับตัวแทนประกันกับซื้อกับธนาคาร ผลประโยชน์ที่เราได้รับหรือเงื่อนไขต่างๆมันเหมือนกันไหมคะ
ผมผมเรียนว่าจริงๆวันนี้เนี่ยนะครับผมว่าหนึ่งก็คือว่าธนาคารเนี่ยเขาก็มีฐานลูกค้าของธนาคารซึ่งเขาก็พยายามที่จะมานั่งดูว่าแบบอะไรที่น่าจะเหมาะ กับ
อือฮึ
ฐานลูกค้าของเขาเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าระบบการบริหารจัดการของธนาคารเองก็มีการลงลึกในการศึกษาเรื่องของข้อมูลต่างๆ ความต้องการต่างๆของลูกค้าเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแบบประกันเนี่ยบริษัทประกันเขาเข้าไปผูกกับธนาคาร ก็พยายามที่จะทำแบบให้เฉพาะกับความต้องการของลูกค้าที่ธนาคารมีอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในกรณีของตัวแทนเนี่ยแน่นอนฮะตัวแทนนี่อยู่มานานมากเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีความที่ว่าแบบประกันเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีความหลากหลาย แต่จริงๆก็ไม่ได้ต่างกับธนาคารนะครับ ถ้าบอกว่าหลากหลายก็คือว่ากลุ่มก็คือคุ้มครองออมเงิน
ค่ะ
นะแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีเรื่องของการควบการลงทุนด้วย Universal Life เนี่ยเป็นแบบประกันที่เขาเรียกว่าเป็นค่อนข้างมีความคล่องตัวมากนะฮะก็คือว่า
ค่ะ
ผมเนี่ยสมมุติว่า
อืม
ยังเป็นคนโสดอยู่
อืม
เนี่ยนะครับ ก็คือว่าพอปุ๊บมาเนี่ยอยากจะซื้อกรมธรรม์ก็ซื้อประกัน Unit Links นะครับ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
สอง ด้าน ด้านหนึ่งคือความคุ้มครอง อีกด้านหนึ่งคือการลงทุน
ค่ะ
นะฮะผมก็จะให้น้ำหนักของเบี้ยเนี่ยไปอยู่ในด้านการลงทุนมาก เพราะว่ายังเป็นคนคนเดียวไม่ยังเป็นที่ยังไม่มีภาระรับผิดชอบนะฮะ
อ่า
ในส่วนของด้านการลงทุนเนี่ยคุณแอนก็จะมีตั้งแต่เสี่ยงมากจนถึงเสี่ยงน้อยนะครับ มีการลงทุนอย่างเช่นทองคำหุ้นไปจนถึงเรื่องของพันธบัตรรัฐบาล
อือฮึ ค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่งเสี่ยงต่ำนะครับ
อ๋อ
ในขณะเดียวกันพอชีวิตผมผันไปนะฮะแต่งงาน
ค่ะ
มีลูกมีบุตรเนี่ยนะครับ ก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นเนี่ยทุกๆ ปีเนี่ยคุณแอนก็จะเห็นเรื่องของ เอ็น เอ วี ออกมาว่ามูลค่าในตรงนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ยผมสามารถที่จะปรับส่วนของการลงทุนเนี่ยไปเพิ่มเป็นความคุ้มครองให้มากขึ้น
อืม
สืบเนื่องจากว่าผมมีภาระความรับผิดชอบในเรื่องของบุตรมีอะไรมากขึ้น
เราเราปรับได้ขอปรับได้
ผมปรับได้แต่ละปีหนึ่งนี่ผมสวิชไปอย่างนี้ได้ นะฮะแล้วในปีในปีหนึ่งเนี่ยผมสามารถที่จะสวิชในเรื่องของการลงทุนเนี่ยได้
อ๋อ
สี่ ครั้งโดยที่ไม่มีค่าชาร์จ หมายความว่าอยากเอาแบบเสี่ยงมากหน่อยไปเป็นเสี่ยงน้อยหน่อย
อืม
หรือเอาเสี่ยงน้อยหน่อยไปเป็นเสี่ยงมากหน่อยหรือผสมอะไรเนี่ยสี่ครั้งไม่มีชาร์จ
แต่ว่าไอ้แพ็กเกจเนี่ยคือทางบริษัทจัดให้อยู่แล้วแต่เราเลือกเอาถูกไหมคะว่า
นะฮะ บริษัทประกันเวลาทำก็คือว่าในส่วนของการลงทุนเนี่ยนะครับเขาก็จะไปผูกกับทางบลจ นะบลจก็จะมีแพ็คที่บลจเนี่ย
อืม อืมเอามาให้อยู่แล้ว
จัดการให้อยู่แล้วนะครับก็ผสมกันนะเพราะฉะนั้นจริงๆมันเป็นแบบประกันที่มีความคล่องตัวมาก
อืม อ๋อ โดยสรุปแล้วเนี่ยรูปแบบถ้าไปซื้อไม่ต่างกัน
สรุปแล้วรูปแบบถ้าไปซื้อที่ธนาคารหรือที่ตัวแทนเนี่ยนะครับมีความต่างในลักษณะต่างบ้างเนี่ยนะครับแต่ที่สำคัญผมเรียนคุณแอนว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้พัฒนาของไอ้แบบประกันมันไปได้เยอะมากเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือว่าถามลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรเนี่ยแบบประกันสามารถที่จะค่อนข้าง
อืม อืม
tailor-made มาให้ได้
ความเชื่อมั่นความไว้ใจอะไรได้เหมือนกันหมด
ความเชื่อมั่นความไว้ใจได้เพราะว่าจริงๆแล้วบริษัทประกันก็คือว่าต้องเป็นคนทำแต่แน่นอนนะครับก็คือว่าเราก็ต้องรู้จักศึกษาดูว่าบริษัทประกันนั้นๆเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแกร่งยังไงวันนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวก็จริงๆปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่จะเริ่มใช้ไอ้ตัวมาตรฐานในการวางเงิน
อ่า
กองทุนเงินสำรองใหม่ที่เรียกว่า risk based capital นะฮะประมาณเดือนกันยา
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะเป็นไปตามแบบสากลสากลเนี่ยนะครับแต่อย่างที่เรียนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยก็ต้องทำความเข้าใจ
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าในผมเชื่อว่านอกจากว่าในหลักการที่บอกว่าซื้อเพราะเหตุผลอะไรนะครับคุณแอนจะต้องมีคำถามว่าซื้อกับใครด้วย
อืม ค่ะ อ่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้ายิ่งเอ่อน่าเชื่อถือมาก
ครับ
โอกาสที่เราเขาจะอยู่กับเราไปนานๆก็ค่อนข้างเยอะ
ถูกครับ
ถูกไหมคะอ่ะเอาละค่ะเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกันต่อเบรกหน้าค่ะ
ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำอยู่
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
บ้านราชวิถีนะคะมีหน้าที่ให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กหญิงนะคะตั้งแต่อายุระหว่าง หก ปีถึง สิบแปด ปีค่ะ ตรงนี้ต้องดูแลมากๆเลยเพราะเด็กที่เข้ามาถึงมือเราเนี่ยมีปัญหาแตกต่างกันมา ทุกคนต้องบอกว่ามีปัญหาติดตัวมาแน่ๆที่ได้ได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสของพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่ท่านทรงเป็นต้นแบบเป็นพ่อของแผ่นดิน ท่านได้เดินตามรอย สมเด็จย่าพระพี่นาง และท่านก็ยังตรัสอยู่เสมอว่าอย่าลืมงานของสมเด็จย่าอย่าลืมงานของพระพี่นาง และท่านก็ยังทำแม้งานของท่านจะหนักและเหนื่อยแค่ไหนแต่ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ช่วยแม้แต่นิดหนึ่งก็เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้พ่อเหนื่อยน้อยลงแล้วล่ะค่ะ
กลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะเราจะคุยกันเรื่องของประกันนะคะและทีนี้สรุปแล้วเนี่ยเวลาเราจะไปซื้อประกันเราสามารถซื้อได้จากช่องทางไหนบ้างคะนอกจากธนาคารตัวแทนประกันมีอีกไหมคะ
มีครับที่เรียกว่าตลาดแบบตรงก็คือว่าจะมีเรื่องของโทรศัพท์
โทรเข้ามาหาเลยเหรอ
โทรเข้ามาหา
เออเอาแล้วแล้วอย่างนี้เราจะไว้ใจได้เหรอว่าเป็นใครก็ไม่รู้หน้าก็ไม่เจอ
คือคืออย่างนี้ฮะมันจริงๆอันนี้ก็เป็นเทรนด์เดียวกันกับในเรียกว่าในหลายๆประเทศนะครับทั่วโลกนะครับแต่ว่าของธุรกิจประกันชีวิตหรือประกันแม้แต่ประกันวินาศภัยเนี่ยนะครับจริงๆข้อดีคือเขามีกฎหมาย
ค่ะ อืม อืม
นะอันที่หนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่เวลาโทรเข้ามาเนี่ยนะครับก็คือว่าเขาจะมีกฎหมายเลยว่าเขาต้องพูดชื่อตัวเขาเอง ว่าสวัสดีครับผมชื่อนายจุดๆๆอย่างนี้เป็นตัวแทนของบริษัทประกันนี้นะฮะ
ต้องพูดเลยเป็นข้อบังคับอ่าฮะ
ต้องพูดเป็นข้อบังคับมีเลขที่ใบอนุญาตคนขายประกันนี่คุณแอนต้องมีบัตรใบอนุญาตการขายเป็นตัวแทนนะครับ
ค่ะ
ใบอนุญาตนี่จะต้องได้รับจากคปภนะเขาต้องไปสอบและต้องมีการต่ออายุ
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องบอกเลขไอ้ตัวบัตรเขาด้วย
ค่ะ
นะครับเขาจะต้องขออนุญาตในการอัดเทป เทปเทปเวลาที่พูดโทรศัพท์
บอกขออนุญาตอัดเทปที่เราจะคุยกันอืม
ขออนุญาตนะฮะ อันนี้สิ่งที่เราบอกว่าโอ้ยอันที่หนึ่งคือว่า คุณได้ข้อมูลผมมาจากไหนเนี่ย
อืมใช่
อ่าอันนี้เขาต้องตอบ
ต้องตอบให้ได้
เขาต้องตอบนะฮะสองก็คือว่าคุณอย่าโทรถึงผมอีกได้ไหม นะฮะ เขาจะหยุดนะฮะเขาต้องหยุด
แล้วถ้าเขาโทรกลับมาอีกอะ
เขาต้องหยุดแล้วเขาก็ต้องบอกว่างั้นเขาจะหยุดแต่ว่าคุณแอนฮะเขาจะหยุดไปหกเดือนก็คือว่าเขาจะไปใส่เอาชื่อของเราเนี่ยไปใส่ใน do not call list นะอันนี้กฎหมายเขียนไปเลยหกเดือนนะครับ
อ๋อ
ก็คือสบายใจแต่คุณแอนก็ต้องเข้าใจว่ามันมีทั้งหมดยี่สิบสี่บริษัทเพราะฉะนั้นก็คือว่าจะมีอีกยี่สิบสามโทรเข้ามาหาเนี่ยเป็นไปได้อันนี้นะฮะแต่แต่อย่างที่เรียนว่าจริงๆธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยนะครับกับธุรกิจประกันวินาศภัยในเรื่องของการขายผ่านโทรศัพท์เนี่ยถือว่าเป็นอาจจะเป็นธุรกิจเดียวที่มีกฎหมายที่เขากำกับดูแลนะครับกฎหมายที่ว่าเรียกว่ากฎหมายในการที่จะขายผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาบอกเลยว่าห้ามโทรอะไรพวกนี้สมมุติในมุมที่ว่าคุณแอนสนใจ
ก็จะเป็น อ๋อ อืม อืม ค่ะ
นะฮะ อันนี้ไม่ปฏิเสธเขาก็เริ่มอธิบายแบบประกันของขายผ่านทางโทรศัพท์จะเป็นแบบที่เข้าใจง่ายๆทุนประกันค่อนข้างไม่ไม่ได้สูงมากจะเป็นแบบพวกประกันอุบัติเหตุหรืออาจจะเป็นพวกสุขภาพชีวิตมีแน่นอนนิดนึงนี่นะฮะแต่ว่าเขาจะไม่ต้องให้คุณแอนมานั่งเสียเวลาในการตรวจสุขภาพอะไรเลยนะครับแล้วก็วิธีการก็คือว่าถ้าจะให้สะดวกง่ายที่สุดก็คือว่าซื้อผ่านทาง
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ใช้หักพันบัตรเครดิตนะครับเขาจะใช้วิธีอย่างนั้น
ดังนั้นสิ่งที่คนเราจะต้องเช็คให้ดีคือคนนั้นเขามีใบอนุญาตหรือเปล่าแล้วเช็คให้เรียบร้อยว่าคนคนนั้นเชื่อเชื่อถือได้ไว้ใจได้
ถูก ถูกคุณแอนเจอกับตัวแทนก็ตามเนี่ยนะคุณแอนขอดูใบอนุญาตได้
อืม
คุณแอนถึงแม้จะซื้อกับตัวแทนคุณแอนก็ขอเนี่ยมีใบไหม ใบอนุญาตการเป็นตัวแทนไหม
แสดงว่าเขามีกฎหมายขึ้นมาสำหรับตัวพวกนี้เพราะว่ามีการหลอกลวงกันเยอะเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่หรอกครับคือจริงๆต้องต้องเรียนว่าเรื่องของการประกันเนี่ยเหตุผลก็คือว่า
อืม
มันเป็นความที่ว่ามีความซับซ้อนประกันชีวิตเพราะฉะนั้นจำเป็นที่คนที่จะต้องนำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันเนี่ยต้องมีความเข้าใจต้องได้รับการอบรม
อืม อ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใบอนุญาตไม่ได้บอกว่าเพราะว่ามีการหลอกลวงไม่ใช่นะครับเพราะเพื่อว่าจะได้ให้ข้อมูลให้ครบถ้วน
ืม อืม อ่าดังนั้นก็แก้ข้อข้องใจไปว่าคนคนนี้เนี่ยมีความรู้พอที่จะอธิบายให้เราฟัง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ในประเด็นต่างๆถูกไหมฮะเอาละค่ะก็สรุปแล้ว
ครับ
รูปแบบมีช่องอื่นช่องทางอีกไหมฮะนอกจากเทเล
คุณแอนอันนึงอันนึงเนี่ยคนคนไทยตอนนี้เนี่ยนะฮะให้ความสำคัญกับประกันมากคุณแอนเพราะฉะนั้นคุณแอนลองสังเกตในทีวีดูเดี๋ยวนี้
โทรศัพท์มาเนี่ย
ขายผ่านในทีวีเนี่ยมีนะครับ ก็คือว่าดูในทีวีแล้วก็บอกให้โทรเลยโทรเลยเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ว่าคนไทยแต่ว่าอันนี้คือตอบรับกับความต้องการของคนไทยจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องของประกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นการซื้อผ่านทางทีวีอันนี้เป็นคนโทรเข้ามานะไม่ได้ถูกโทรนะฮะ
อืม
มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้น
คือคือคือลูกค้าโทรเข้ามา
ดูในทีวีนะฮะที่ที่มีโปรแกรมบอกว่าให้ซื้อเลยซื้อเลยวันละเท่าไหร่อย่างนี้อย่างนี้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ลูกค้าเป็นคนโทรเข้ามา
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
อันนี้คือสะสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลับมาในภาพที่หนึ่งว่าคนไทยมีความเข้าใจเรื่องของประโยชน์ของการประกันมากขึ้น
อืม
ถึงได้ เดินเข้ามาและซื้อเอง
อืมอืมค่ะแหม
มากขึ้น นะถึงได้โตขึ้นมาอย่างนี้
เรียกได้ว่าธุรกิจประกันยังมีความหลากหลายมากนะนี่เรายังคุยไม่ข้ามปีกันเลยนะเราเอาทำความเข้าใจกันก่อนในปีนี้รวมถึงภาพรวมที่บอกว่ามันเติบโตแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายประเด็นไม่ว่าข้อบังคับต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปในปีนี้การลดหย่อนภาษีนะคะแล้วก็ธุรกิจปีหน้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาต่อกันในวันพรุ่งนี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมค่ะท่านที่อยากจะแนะนำติชมรายการยังทำได้เช่นเคยนะคะด้วยการอีเมลมาหาเราค่ะที่ ที ซี ซี คิด แอท ฮอตเมล ดอท คอม นะคะเราก็จะมีนิตยสารดีๆอย่าง Thai Commerce มอบกลับไปให้ค่ะส่วนท่านที่อยากจะแนะนำติชมรายการรวมถึงติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของหอการค้าไทยนะคะทำได้ค่ะด้วยการเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแชมเบอร์ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณสาระมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนเชิญใหม่อีกรอบนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและคุณสาระต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ